จบสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับเวทีการประกวด Miss Universe สองพันยี่สิบห้า นะคะ ซึ่งประเทศไทยของเราเนี่ยก็เป็นเจ้าภาพจัดการประกวดในปีนี้โดยสาวงามนะคะที่คว้ามงกุฎ Miss Universe สองพันยี่สิบห้า ไปครองได้สำเร็จ นั่นก็คือนางงามจากเม็กซิโกค่ะคุณผู้ชม ซึ่งก็เป็นไปตามคาดนะคะ แต่งานนี้ค่ะสำหรับแฟนนางงามของวีนาปวีนาตัวแทนสาวไทยของเรานะคะ ซึ่งแฟนคลับแฟนนางงามจำนวนไม่น้อยเนี่ยต่างก็ช็อกกับคำตัดสินคุณผู้ชม ถึงขั้นมีการส่งเสียงโห่ที่กรรมการให้ฟาติมาบอสนะคะ สาวงามจากเม็กซิโกคว้ามง Miss Universe สองพันยี่สิบห้า เพราะมองว่าวีนาเนี่ยทำได้ดีไม่บกพร่องสักรอบ อีกทั้งการตอบคำถามก็ยังไม่มีที่ติซึ่งนะคะภายหลังจากเสร็จสิ้นการประกวดแล้วค่ะ เรามาที่ทางด้านฝั่งของฟาติมาบอสนะคะ มิสเม็กซิโกกันบ้างที่ได้คว้ามงกุฎไปครองได้สำเร็จในเวทีการประกวด Miss Universe สองพันยี่สิบห้า ในครั้งนี้ ซึ่งชาวเน็ตนี่แหละแฟนนางงามคุณผู้ชมได้มีการขุดนะคะนำช็อตที่ทางด้านของฟาติมาเนี่ยไปร่วมกิจกรรมขณะที่มีการเก็บตัวอยู่ที่เมืองไทย ซึ่งก็เป็นช็อตนะคะที่เราขึ้นกันมาบนหน้าจอกันนี้เลยค่ะคุณผู้ชมคะโดยช็อตนี้เองนะคะก็เรียกได้ว่าทำเอาแฟนนางงามมีการเข้ามาคอมเมนต์นะคะถกกันสนั่นถึงเรื่องสายตาของเธอนั่นเองคุณผู้ชมโดยนะคะเมื่อมีการสังเกตนะคะสายตาของฟาติมาเองเนี่ยดูเหมือนจะไม่ยิ้มแย้มสักเท่าไหร่คุณผู้ชมคะจนทำเอาชาวเน็ตนะคะแฟนนางงามเข้ามาถกกันนะคะบ้างก็มีการบอกว่าดูทำหน้านะคะคือแบบซึ่งแฟนนางงามคนอื่นๆเนี่ยก็เข้ามาตอบกลับนะคะบอกว่าและทนกับคนบ้านนอกหน้าให้นางอยู่บนเรือเขมรบางก็มีการเข้ามาคอมเมนต์ต่ออีกเหมือนกันนะคะบอกว่าก็มันรู้อยู่แล้วว่ามันจะมองมองแรงนะซึ่งแฟนนางงามก็แคปช็อตนะคะที่เป็นการมองด้วยสายตาค่ะของฟาติมาเนี่ยมาคอมเมนต์คุณผู้ชมบางก็บอกอีกเหมือนกันนะคะว่าเหมือนมาร่วมงานพอเป็นพิธีส่วนคนอื่นเขาใส่สุดนะคะพยายามร้อยเท่าอันนี้ feel ลูกคุณหนูมานั่งสวยๆรอมงค่ะก็งงนะคะว่ามงได้ไงเรื่องสวยอะก็ไม่ได้ว่าไม่สวยนะแต่ก็ไม่ควรมงไหมอะถ้าเขาวัดกันแค่หน้าตานะคะมันก็ไม่ต้องมีรอบตอบคำถามหรอกแต่ถึงจะตัดสินจากหน้าตาก็คงไม่ใช่หล่อนที่ชนะอยู่ดีบางคนถึงขั้นบอกนะคะว่าสายตามองเหยียดหยามคนมากนะคะเห็นใจคนที่เขาตั้งใจในทุกๆกิจกรรมนะและก็ยังคงนะคะมีอีกหลายต่อหลายคอมเมนต์ค่ะคุณผู้ชมคะจากแฟนนางงามจากชาวเน็ตนะคะอีกมากมายต่างมีการเข้ามาคอมเมนต์ถกกันสนั่นถึงเรื่องนะคะการมองของฟาติมาในครั้งนี้ภายหลังที่มีการขุดช็อตดังกล่าวนี้ขึ้นมาอีกครั้งนะคะบนโลกโซเชียลนั่นเองค่ะ